สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
อืม
พอดีเมื่อคืนอยากเนี่ยยังรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆแล้วก่อน เดี๋ยวตั้งสติก่อน ทุกคืนก่อนนอนก็จะทำอานาปานสติแล้วก็ ตื่นเช้าก็จะทำแล้วจากนั้นก็ไปทำหน้าที่ของเรา แล้วเมื่อคืนน่ะก่อนนอนก็ทำอานาปานสติอย่างดีเลยล่ะค่ะ แล้วรุ่งเช้า ฝันร้ายมาก <laughs> ฝันร้ายมาก ทีนี้อยู่ก็สะดุ้งตื่น แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ฝันร้ายอยู่แต่มาตั้งสติเอ๊ะเราฝันร้ายนี่นา อย่างเนี้ยเราปฏิบัติไม่ได้ใช่ไหมคะ คำถาม
ไม่เกี่ยว การฝันเป็นเรื่องปกติจะฝันร้ายไม่ร้ายไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรคนเราฝันดีก็ได้ฝันไม่ดีก็ได้มันเป็นไปตามความรู้สึกนึกคิดติดตึกหรืออนุสัยความเคยชิน ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราปฏิบัติได้หรือไม่ได้ แต่ไอ้ที่ปฏิบัติไม่ได้ก็คือมัวแต่มานั่งเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลนี่แหละเรียกว่าปฏิบัติไม่ได้เพราะอะไรไม่ยอมวาง
อ๋อ
ไอ้ฝันเนี่ยไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับฝันเลยมันเกี่ยวกับเราไม่ยอมทิ้งต่างหาก
อ๋อเหรอคะ
ไปอิจฉาละอาใจทำไมว่า
อ๋อ
ฝันดีไม่ดีฝันร้ายไม่ร้ายฝันก็แค่ฝันทำไมไม่วางไปเป็นกลาง
อ๋อค่ะ อืมอืม อืม อ่า นะ ขอบคุณมากนะคะ
เออ
เคยพบอาจารย์ที่สุรินทร์ครั้งหนึ่งดีใจตอนนั้น อยากจะถามคำถามหลายคำถามเรื่องอานาปานสติแล้วค่ะ แล้วก็
อืม
มาได้ถามกับ พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ก็ท่านก็ได้บอกได้สอนก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
พอดี ตื่นขึ้นมาก็เห็นอาจารย์ไลฟ์สดก็เลยมีโอกาสถามนี่แหละค่ะ
อืมสาธุ
งั้นก็คือให้เราปฏิบัติไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ก็ต้องปฏิบัติอะแล้วปฏิบัติถูกไปละคำถามอะ
ค่ะ อย่าง ถ้าได้คุยกับอาจารย์อย่างนี้ยังไม่ถูกค่ะ ที่คือโอเค ก็คือ พอเรา ก่อนจะเข้าสมาธิก็คือ ทำจิตให้นิ่ง ก็สูดลมหายใจลึกก็รู้ยาวก็รู้สั้นก็รู้ จากนั้นเราก็ปล่อยสบายไป ไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปล่อยสบายคืออะไร
ก็คือให้ร่างกายสบาย
แล้วต้องรู้อยู่กับอะไร
รีแลกซ์แล้วก็เอาจิตมาดึงกลับมาดูลมหายใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีสติในการดูลม
เวลาจิตเราหลุดออกไปก็ดึงเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องหลุดไปแล้วก็รีบรู้กลับมารู้อยู่ลมรู้ลมหายใจ
ค่ะ อืมอืม อืมก็ทำอย่างนี้ นะ ทุกทุกทุก
อืม
ก่อนนอนก็จะทำอย่างนี้ค่ะตื่นเช้าก็จะทำอย่างนี้แค่ ไม่เยอะหรอกค่ะ5 นาที10 นาทีค่ะ
ก็ต้องฝึกให้มากขึ้นให้มีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจอย่าให้หลุดระหว่างวันก็ต้องมีสติในการรู้อิริยาบถเคลื่อนไหว
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
รู้ตัวตลอดเวลา
ค่ะค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
อืมสาธุจ้า
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า